สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เฮาเบิดสุขุสุขคนเด้อ หรือจะเป็นพ่อแม่พี่น้องพังลาวหรือพังไทยต่างประเทศน้ำพ่อมเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย มานี่ก่อนอื่นก็สิไปติดตามรับชมกับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาถ่ายคลิปต่อไปนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เฮาอยู่ใกล้อยู่ไกลที่ฮักเพลงกันคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย วันนี้ก็มีเสียงลมสลับซับซ้อนเข้ามาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ บ่ได้ยินเสียงเว้าเสียงว่าพี่ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮากับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอโทษหลายๆเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาถ่ายคลิปต่อไปนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องติดตามเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดเข้ามาติดตามรับชม ช่อง YouTube แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือเก่าคือเดิมเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ถ่ายคลิปอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะพ่อแม่พี่น้องอัดคลิปอยู่ไฮ่อยู่นาเฮาคือเก่าอยู่โฮมงิ้วอยู่เดินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ สิไปว่าสิมาหายท่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่ทันได้หายแต่ว่าหายแล้วแต่เช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหายได้เก้าศอกเลยเนาะเก้าศอกดินปูนเฮานั่นแหละ หายแล้วเก้าศอกเลยว่าสิหายกับเมียสร้างเตี้ยเพิ่น ว่าสิหายกับเมียสร้างเตี้ยเพิ่นเพิ่นว่าหายแต่เช้า เว้ากันว่าสิหายแต่เช้าพ่อแม่พี่น้อง แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็รอคอยเพิ่นท่าเพิ่น ก็บ่เห็นมาจักเทื่อแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็หายคนเดียวก็ได้เก้าศอกหรือจะกินข้าวพ่อแม่พี่น้อง อยากกินข้าวก็พากันขึ้นกินข้าวเที่ยงเนาะมัน กินข้าวเที่ยงพาเพิ่นมาหายได้สองศอกก็พากันกินกินกินข้าวสิบเอ็ดโมงกว่าพ่อแม่พี่น้องก็เลยอยากข้าวเนาะ ขึ้นกินก็บ่ได้มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องก็บ่ได้ถ่ายทำให้ เอฟ ซี เฮารับดูเนาะ กินข้าวกับส้มผักพ่อแม่พี่น้องกินข้าวกับส้มผักบัวใส่ผักกะหล่ำเนาะ แล้วก็กินข้าวกับแกงกระดูกใส่เหล้าพ่อแม่พี่น้องมีสองอย่างเนาะเมนูก็ได้ พากันกินสองคนเนาะกับเมียสังเตี้ยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าสิพากันมาหายทานทันใดเนาะมื้อนี้เพิ่นเมื่อมาเข้ามาน้ำเพิ่นสิมาใหม่เพิ่นว่า สิมาถ่ายอัปเดตให้ เอฟ ซี เฮารับดูนำกันว่าหายทานเป็นจังใดเนาะ มุมเมาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยดำเบิดหูดอกหูดังนี่เป็นเหล้าออกมา บ่อยากสิเว้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้ บ่เคยหาทานจักเทื่อเนาะ มีแต่พ่อตาเพิ่นให้พ่อแม่พี่น้องแต่เก่าก็กับสร้างเตี้ยเพิ่นนี่เนาะลูกลูกน้องเพิ่นนั่นแหละ อันนี้เพิ่นก็ไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปทำการทำงาน เพิ่นหั่นแหละเนาะยังบ่ทันแล้วจันจบจันสิ้นอยู่เนาะเพิ่นไปกับทีมงานเก่าเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทีมงานเก่าเพิ่นหมู่เก่าเพิ่นหั่นแหละเนาะเพิ่นบ่ได้ปะได้ถิ่มกันเพิ่นดูด้วยใจใจคอกันพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ไปนำกันคือเก่าเนาะใส่ศพมือก็ยังดำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนากะสิมาเว้าเรื่องเก่าๆเรื่องข้าวหมูลานแต่ยังเล็กยังน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยากมาเว้าสู่ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเฮาพังว่าบางคนก็บ่เข้าใจลางคนก็เข้าใจเนาะพ่อแม่พี่น้อง เรื่องทุกข์เรื่องจนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เราจะไปติดตามรับชมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เราสิไปให้ท่านแล้วก่อนเนาะมาเว้าสู่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเฮาพังก่อนเนาะให้ เอฟ ซี เฮา รู้จักกันหลายๆคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวก็ดีเนาะ วันนี้สิเข้าใจผิดว่าแม่ใหญ่จันดาบ้านนานี่มีซำใดรวยซำใด เป็นเรื่องใดแบบไปแบบใดไปมาแบบใดกินอยู่แบบใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย อยากมีลมได้พ่อแม่พี่น้องเสียงพัดโกกๆเนาะ มื้อนี้นั่นแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิมา เว้าเรื่อง ยังเล็กยังน้อยข้าวตะกี้เนาะพ่อแม่พี่น้องสิมาเล่านิทานสู่ พ่อแม่พี่น้องเฮาพังเนาะ ติดตามรับชมนำกันเด้อทุกคน เป็นจังใดมาจังใดเรื่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาเรื่องทุกข์เรื่องจนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะเรื่องทุกข์เรื่องจนพ่อแม่พี่น้องสิเว้าสู่ฟังเนาะ โอ้ยไก่ เหลวไหลมันบ่ มานี่กาแม่ใหญ่จันดาบ้านนากะสิมาเว้าว่า เว้าสู่ เอฟ ซี เฮาพังเนาะทุกคนพ่อแม่พี่น้อง แต่แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเกิดมาก็บ่มีพ่อพ่อแม่พี่น้องเกิดเสาหลักก็คือบ่มีพ่อเนาะ แต่ว่าเกิดมาได้สามวันเนาะพ่อแม่พี่น้อง เกิดมาได้สามวันก็บ่มีพ่อบ่เห็นพ่อพ่อแม่พี่น้อง ก็พ่อล้มหายตายจากไปเนาะแต่ยังเล็กยังน้อยเกิดมาได้สามวันหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็พ่อก็สู้มาหลายผ้าหลายปีก็บ่ได้ล้มหายตายจากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสู้กับพักกับพ่ออยู่เนาะก็บ่พอสิล้มสิตายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็มาได้แม่ใหญ่แม่ตู้นะพ่อแม่พี่น้องแม่ตู้แม่ใหญ่จันดานั่นแหละเนาะแม่เฒ่านั่นแหละ ได้เพิ่นนั่น ตะกี้เพิ่นยังบ่ทันได้คลอด แม่ใหญ่จันดาบ้านนาออกมาเนาะกับพ่อก็ได้สู้ไปแล้วได้สองปีกว่า ก็ยังบ่ได้ล้มหายตายจากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกับพ่อสิตายก็บ่ได้ตายเนาะ พ่อสิใจขาดมื้อใดก็บ่ได้ใจขาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่จันดาก็ได้ยินในแม่ตู้นี่เล่าสู่พังเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเรื่อง เรื่องครอบครัวเฮือนซานแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเนาะนี่พ่อแม่พี่น้อง วันนี้เพิ่นก็ได้เล่านิทานสู่พังเนาะแม่นะ ว่า เกิดมานี่แม่ใหญ่จันดาเกิดมานี่ได้สามวันเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้สามวัน ได้สามวันแล้วก็เกิดมาได้สองวันสามวันเนาะ แล้วก็ได้ เกิดมาว่าสิมีพ่อพ่อแม่พี่น้องก็บ่มีเนาะพ่อก็ล้มหายตายจากไป บัดนี้แม่ก็ได้คบ มีพ่อใหม่มา เลี้ยงมาเกลือเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นนั้นได้เอาแต่ว่าพ่อใหม่มาเลี้ยงแม่ใหญ่จันดาบ้านนานี่ก็ประมาณสี่ปีห้าปีนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเลี้ยงก็ไปจนว่าได้มีลูกมีผัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้ลูกได้ผัวเนาะเป็นครอบครัวเนาะ เพิ่นก็จังได้ ล้มหายตายจากไปอีกพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เพิ่นเอากันกับแม่ตู้แม่ใหญ่จันดาบ้านนานี่กะแม่เฒ่านี่กะ ผ่านมาก็ได้หลายผ้าหลายปีแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะประมาณกะสิได้อยู่สิบปลายปีเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเอากันมาเนาะ ก็สิมาเล่าสู่ เอฟ ซี เฮาฟังเนาะ เรื่องทุกข์เรื่องจนแม่ใหญ่จันดาบ้านนานั่นขาดเสาหลักคือบ่มีพ่อเด้อพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้น่ะเกิดมามาได้ก็ได้ผ้าได้ปีได้ลูกได้ผัวมีครอบครัวเนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่ได้ประมาทเพิ่นเนาะพ่อหน้าเพิ่นมาเลี้ยงมาเกือเฮาก็พ่อก็ พ่อเลี้ยงก็ซ้ำพ่อคิงเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮานับถือเพิ่นเนาะ แต่ว่าเพิ่นหากบ่ได้ถือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่จันดาบ้านนาใหญ่โตขึ้นมาเนาะ ใหญ่โตขึ้นมาได้ลูกได้ผัวขึ้นมามีครอบครัวแล้วก็บ่ได้ถือกันได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ถือย้อนหยังเนาะเพิ่นให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นตีเพิ่นให้ตั้งแต่ อายุเฮาประมาณ เจ็ดแปด ปีเนาะได้ยินแม่เล่าสู่ฟัง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ให้มาก็คือว่าได้เฮาก็จักตะกี้ยังน้อยเพิ่นก็สิตีสิให้อยู่หั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ตีอีหลีได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันพ่อหน้านี่เพิ่นตีอีหลี อันแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็เกิดมาก็ประมาณหลัง เจ็ดแปด ปีเนาะ ข้าวตะกี้บัดเพิ่นตัดปอได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีปอเนาะมีปอแก้ว มันสิมีปอแก้วแดงปอแก้วขาวพ่อแม่พี่น้องข้าวตะกี้เพิ่นสิว่านน้ำไห้เฮาเด้ แล้วก็สิไปบักไห้ไปบักไห้โคกอยู่โคกสวนป่าดอนว่า เฮานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโน่นโคกป่าดอน คือเป็นน้ำไห้น้ำนาเฮาสิเด้เนาะ บักได้มาได้กับเพิ่นก็บักให้ใส่สวนไม้อันปะนาประมาณเดือนสี่เดือนห้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิบักเนาะ บักให้มาได้เพิ่นก็ สิได้มาปลูกหมักแตงช่วงเดือนห้าเดือนหกลงนาพ่อแม่พี่น้องพาตกผลลงปีใหม่เนาะโดย เพิ่นก็ได้มา บักแล้วเพิ่นก็สิปลูกหมักแตงหมักเต้าลางคนก็สิมีปอแก้วก็สิหว่านปอแล้วก็ข้าวตะกี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง หว่านปอมาแล้วเพิ่นก็สิตัด มาผันปอสาดปอเชือก เฮ็ดเมี่ยนผูกงัวผูกควายพ่อแม่พี่น้องข้าวตะกี้เนาะ อันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิอยากลอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเอามือได้เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็เกะปอกลอก ลอกแล้วเรียบร้อยแล้วก็มานี่แม่ใหญ่จันดาก็จับมาได้สองอันพ่อแม่พี่น้องให้สองอันมาว่าสิลอกเนาะว่าสิลอกพ่อหน้านะ <coughs> เพิ่นก็ตีพ่อแม่พี่น้องตีแม่ใหญ่จันดาบ้านนานี่ ตีไม้เสไม้ลำโปนะบักใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิประมาณซำนี้ก้อยเนาะก็ใหญ่เติบเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องสมควรในลำโปได้เนาะ เพิ่นจับมาแล้วเพิ่นก็พวดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพวดหลังแม่ใหญ่จันดาบ้านนานี่ ตี ตีเข้าไปตีไปตีมาตีลำทำอิฐก็หักจนกิดค่านี่พ่อแม่พี่น้องยังเหลือเนาะ แม่จันดาบ้านนาก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้ลองได้ให้เนาะ ตีหักสองลำใหม่นะพ่อแม่พี่น้อง หักสองลำ ก็บ่ได้ดื้อหยังดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาปอสองอันหนึงเนาะปอสองกีบสองลำเนาะง่ายๆเนาะ เอาปอสองลำมาก็ว่าสิเฮียนลอกหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าสิเฮียนลอกแล้วเพิ่นว่าดื้อนะเพิ่นว่าดื้อเพิ่นมาเฮ็ดของเพิ่นนะว่าง่ายๆพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นมาเฮ็ดของเพิ่นเพิ่นย้านเสียของเพิ่นเนาะ ย้านว่าปอกลอกอะไรมันเฉี่ยวมันหยังหั้นนะพ่อแม่พี่น้องมันบ่ลงบ่หยังของเพิ่นหั้นแหละเนาะว่าง่ายๆเนาะ วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้มาลอกมาอย่างเลยท่านได้ท่านได้บาลอกท่านดอกเลยพี่น้องจับมาซื้อกำลังผ้าสิบบาทเด้อ เพิ่นให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นให้เพิ่นหยังในกาแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ หมดอารมณ์เลยพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ถือกันเนาะกับพ่อหน้าก็ บ่อยากสิเว้าดอกเนาะเรื่องเรื่องมาเก่าๆก็เกก็เบื่อพ่อแม่พี่น้อง เรื่องพ่อหน้าเนาะเว้าสิทานสู่ เอฟ ซี เฮาฟังทุกคนเนาะ ก็บ่ได้มีพ่อเนาะพ่อแม่ผู้มื้อนี่นะ อัน คำผ้าพ่อคำผ้าแม่แล้วก็อยู่กับผัวกับลูกเนาะครอบครัวมื้อนี้ก็มีอยู่สองสามคนพ่อแม่พี่น้อง สี่คนเนาะ มีลูกเขยผู้หนึ่งแล้วก็อยู่ไทยแล้วก็ลูกสาวคนโตลูกชายหลักก็มีครอบครัวแล้วเนาะ มีครอบครัวหมดทุกคนแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เราก็มื้อนี้ก็อยู่เป็นคำพ่อก็ตายแม่ก็ตายไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่แต่กับลูกกับผัวกับลูกกับเต้าเนาะ ขาดเสาหลักก็บ่มีครอบครัวแบบบ่มีพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องอยู่ไปหากินกับลูกกับผัวเนาะพ่อมื้อนี่พ่อแม่พี่น้อง เรานิทานสู่พ่อแม่พี่น้องหาพังเนาะ
เจ้าพูดน้ำหมด
ฮะ
ว่าเราสิพุ่นน้ำไหม สิพุ่นน้ำไหมเห็นไหม
โอ้ย โอ้ย วันนี้ก็ไปติดตามรับชมหาทานกันเนาะพ่อแม่พี่น้องแม่ตั้งเตี้ยเพิ่นมาเลยเนาะ ไปไปติดตามรับชมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกคน
เฮ้ยอัน
อ้าวสบายดีพ่อแม่พี่น้อง นี่มาเก็บทานกับเมียช่างเตี้ยเนาะ
เอ้ยมือกระดำได้สบายดีพากันมาเก็บอันทานนี่เด้ไว้ดังไฟหนึ่งข้าว
มือกระดำ วันนี้ได้มาเก็บทานช่วงหนึ่งแรงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่มาเก็บเมียช่างเตี้ยเมื่อเช้านี่ เพิ่นทันได้มาเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาช่วงเที่ยงนี่แหละเพิ่น
เนี่ย
ไม่ใช่จะดาบรรณาหายก่อนเพิ่นได้เต้าสอกพ่อแม่พี่น้องเต่าน้อยๆนึงเนาะเต่าบ่ได้ใหญ่เนาะ นี่แหละเต่าก็อยู่ข้างๆกล้องพ่อแม่พี่น้อง
แต่แต่ว่า แต่ว่า ชุดปลายซอสนะตาว่าได้ไงปานใด
ประมาณนั้นแหละ นี่ก็ได้มาเก็บทานก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ
ทาน้ไว้ดังกันเด้
ยเนาะเมียนดังไพ่บ่ได้ค่าได้ขายดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ บ่หลายได้บ่ได้ขายเฮ้ยดังซื้อกับแพง
มันบ่หลาย ซื้อกระสอบดังสักสี่สิบพุ่นเนาะ
อืม
สามสิบสี่สิบผู้สี่สิบปลายพุ่นนะเดี๋ยวนี้
โอ้
นี่ก็ได้พากันมาเก็บทานพ่อแม่พี่น้องเพิ่นควัดออกให้แล้ว พอตากับช่างเตี้ยเพิ่นควัดเนาะเมื่อวานนี่ตอนกลางคืนนี่แหละพ่อแม่พี่น้องมาเหตุการณ์เหตุงานแล้วเพิ่นก็ได้มาพากันมาควัดเนาะ
ขอดไว้เมียหายจะ
นี่ก็เม่นให้ลูกให้เมียให้ใส่กระสอบไว้พ่อแม่พี่น้อง
สอบ
นี่ก็พากันมาเก็บไว้ก่อนเนาะยันฟ้าฝนทุนท่าตกมืดผ้ามืดฝนได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ว่าสิแดดก็บ่แดดเนาะแดดมกขี้เถ้ามืดมัวๆอยู่ นี่ก็มาเก็บทานก่อน เก็บทานแล้วก็สิได้ไปหาหดผักหดหญ้าหดพริกหดพายคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปอยู่ซื่อๆดอก สองคนเพิ่นนี่
คนดุคนมัน
ดูมันหักบ่ร่ำบ่รวยเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พอได้จะกิน
พอได้กินใช้ท้องเนาะ
บ่ให้กินไปเพิ่ม
บ่เฮ็ดมันแห้งเต็กบ่มีหยังกินหยังจ่ายเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่ทานก็เฮ็ดเอง พอได้ดัง บ่ได้พอบ่ได้ซื้อหมู่ โอ้ย ไม่ได้อัดดังอัดปากเลยมันเชาะ
ใครกวดเขาหมุนเอาในเลยเลย
อืม
ว่าใครกวดเขาหมุนเอาในเตาเลย
ใครแล้ว
มันอยู่นอกอยู่นะ
สายไฟแล้วเนาะ
ลูกน้องคนเอากลางน้อยมันตัวใหญ่คนมาลงเตา มาเดินมาเห็นเดินมามัน
อืม
คนเอาไทย
แล้วนั่นเพิ่นจะเอามือบ้านไปจัก
คนเอามือเอาไทย
นั่นเอามือหนึ่งเข่า
ตัวนี้บ่
อืม เลงนะมาเก็บน้ำหลังได้
อืม
ตัวนี้เอามาก่อน
โอ้ยจะแม่นได้เหรอเงินหนึ่งเขา
เนี่ยเพิ่นเอามือหนึ่งเข้าก่อนก็เพิ่นสิไปซีนเอาอัน ปลายอันตัวนี้ได้นะเท่านี้ ไปเอาดูแล้วเพิ่นว่า บ่ได้เชาะ โอ้เนาะ คนมันก็เต็มยาละ เข้าไปเลย พบมาพ่อกันเก็บทาน ทานเด้อทานพ่อแม่พี่น้อง
ทานได้ทานดิ
ทานดำปื้ออู้ ทานเด้อพ่อแม่พี่น้องไอ้คนทุกข์คนจนเฮาเนาะเรื่องคนเฮา ทุกเรื่องจนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปสิเดะเนาะ ที่ผู้ชื่อก็ ขายพอได้ซื้อเป็นนัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคำว่าบ่ขายก็ขายอยู่เนาะ ที่ผู้ชื่อก็ได้ หาขายก็บ่ได้ให้ปากให้หยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใครซื้อก็ซื้อเนาะ คนนี้เก็บดังเลย เป็นเพียงงามงามพ่อพี่น้อง อยากเห็นเด้อพ่อพี่น้องเลื่อมเนาะ เลื่อมตะเวน ก็ทำยามแรงแล้วเนาะ สองโมงกลัวเลย โอ๊ย ไปได้ค่ะ มันจะได้วัดคือเก่าหั่นแหละ เลอะ อยากปื้อ ปื้อที่สี่ทันไพ่เดี๋ยวแล้ว นายทานมาเป็นได้พ่อพี่น้องเอ้ย
เมียสร้างเตี้ยให้ทานลงเป็นได้เมียสร้างเตี้ยบ่เคยเห็น
แม่นมาจีอันเคยให้บ่ได้เคยให้จักเทื่อ
เมียสร้างเตี้ยบ่เคยให้ได้
อันนี้ก็ได้ มีทางเตี้ยเด้เมตตาพอตาคือกันเคยให้ค่ะ
จะสิได้จะงามแล้ว
ให้ไปซื่อได้ บ่ได้ค่าบ่ได้ขายเนาะให้ เป็นดัง
แบบคือให้เขาย่างนะคะ ไปปิ้งย่างทำย่างนี่
อืม อืม นะ ยามันนะเอาไปสิงใส่ดอกพี่น้องเลย ปึ๊บ กันเก็บหายไว้ เพิ่นเป็นคนขอดออกมาให้ เป็นผู้อยู่ดุมไม่สักคนเนาะ ปื้อเอาพี่น้องเอ้ย หนาจะมันคักเนาะจะมันงาม โอ้ยมันจะหาทานไม่ได้เดียวมันงูได้ งูลักไปก็บ่เห็นจ้ะ พากันกินได้จ้ะ โอ้ดังนี่สุดบือได้ คักว่าได้ ทุกคนเขาให้เป็นในกลุ่มมาลุยอยู่ คักได้ เคยหายทานเด้อสิบอก กับพ่อตาแต่เก่าเฮ็ดขายก็มีแต่เพิ่นได้ ขดออกมาแล้วกับเพิ่นให้เพิ่นห้อยอีกวะ มันสิได้ชนน้ำเพิ่นได้ ถ้าถ้านับแต่เงินแหล้ว
อันนี้เราบ่เคยหา บ่เคยหาทางเพราะว่า ดังพื้น มีสร้างเตรียมดังพื้น
ดังทานอยู่บ่เคยให้เสื้อ สิมาเฮียนบัดนี้แหละ โอ้ย สนมา ได้ ดังพื้นก็ลุกไว้อยู่ ทันใจอยู่ วันนี้เป็นหนา นี่เลยมันนั่นมา ปากมัน เป็นจุดพุ่นนะ โอ้ หลายชั้นใดวะ อืม
ใส่บ่กะมันใส่บ่
อืมไปได้แล้ว มันนั่นบ่
อืม
รีบบ่
อืม
รีบไปพี่นะ รีบไปแม่น้ำมู อันนี้สองใช่แล้ว
จุนั่นเอาเนาะ
โอ้เสือสีผ้าก็เป็นเสือสีดำเนาะ หักได้ผู้พี่น้อง
คอยซักได้เสื้ออันที่นุ่งเปื้อนๆนะซักรถมันยังไม่แห้งเลยใส่เสื้อนี่
มันเห็นยังบ่
คอยสิมาลงทานเขาก็ใส่เสื้อจะเสื้อเลย
อืม
มาซักอยู่ ลานนั้นจะได้กินข้าวจะได้กินอย่างเนาะ
ยามันนะ เป็นคนอยู่ มันบ่
เจ้ยยังไม่กินเลยเจ้ย
เก่าที กินแล้วมันอยากมันก็ทานกินเองมันมันใหญ่เลย
บ่แม่แย่มาอยู่จะได้มาเกะมันกินอยู่เจ้ยกินป้อนมันก็มา
ก็น้ำมันแล้ว ลายซ้ำใด สองเฉาะสามเฉาะมันก็เบิดเลย เอาหาน้ำมันนี่แล้ว ดังบึนบึนยามฝนโอ้ยฝนตกฝนดินหายากคือหยัง เพิ่นเฮ็ดได้จักหลายเตาตึกเขาสิดอกพอได้ฮอดยามฝนเนาะ
ติงอันที่ดังพื้นก้อนมือแห้ง เอาใหม่ <laughs> ดังแฮมคน
งามไปกระดังคือเจ้า
เดี๋ยวยันว่ามันเบิดแล้วบ่มี
เฮ็ดสิ
บ่เฮาอยู่หน้าได้เฮ้ยพาเฮาดังพื้นกันสบายได้เฮาอยู่หน้าแต่ก็
ไปอยู่กันทำไฟไป มือพ่อพี่น้องเอ้ย เออ สอบว่า เดี๋ยวจะสอบเด้เนาะ จะสอบกันสอบของสอบบัด คน นอน ฝนจะตกฟ้าจะร้อง ดูได้งัวกับทำมา
อีมันเริ่มแรงมันไปเขาแล้วก็ ยามมาแซวเขาเต็งน้ำปล่อยมาปล่อยลงกระโดดงัวนะเต็งสิเอากินน้ำก่อนเต็งจังมา
ตัวทึกมันหวน แล้วตัวทึกมันเห็นว่าแม่มันหวนพอจะเช่า ผูกแม่มันอยู่กันก่อน
เห็นงัวแม่มันงัว โจมไปอีกไหมพุ่นที่ไหน
อืม เอารถมาเอาเลิศว่า เรื่องพี่ก็คือเก่าแล้ว
จะแปลตุ้ยเลยทีนี้
หืม ให้ขายกา
ถ้าปล่อยธรรมชาติเด้
ให้อัน กระสอบนี่แหละพ่อแม่พี่น้องกระสอบปูนเนาะกระสอบดินปูนทรายเนาะ ใส่ใส่ปูนพ่อแม่พี่น้องเลย สอบที่ห้าสิบโลกากระทิงเขียวพ่อแม่พี่น้องนะ
สามสามสิบห้าพันเด้คันขาย
เพิ่นขาย ขาย
ได้
เพิ่นมาซื้อนั่นสามสิบห้าสามสิบพ่อแม่พี่น้องแต่ถ้าไปขายเองนะสอบสี่สิบห้า แต่ว่ากระสอบกระหน่วยหนึ่งนะสองพันสามพันกีบแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย จะให้ค่ากระไล่ค่ากระสอบกับสามพันกีบ บัดนี้ไปไล่ค่ายางห้อยกา ห้องหนึ่งนั่นเพิ่นขายก้อหนึ่งขมือนี่นั่น ห้าสิบพันพ่อแม่พี่น้องบางที่ก็ห้าสิบสองพันเนาะ อันที่ยางห้อยพ่อแม่พี่น้องเลยแต่ว่าเข็มเข็มกระดวงหนึ่งสิบพันกีบพ่อแม่พี่น้องห้อยแต่ว่าเข็มกระโบได้อยากมันบ่ฮักเลื่อยหรอกเนาะเข็มคุ้มค่าอยู่แต่ว่ากระสอบนี่ตีพ่อแม่พี่น้องกับยางห้อยนี่ ที่ว่าเฮาจะห้อยที่กระเปืองห้อยห้างแต่ใครแน่พ่อแม่พี่น้อง หากแต่ว่าพอข้าเพิ่นมาซื้อมาอย่างนั้น เพิ่นสิมักห้อยที่ได้พ่อแม่พี่น้องเลย แต่ว่าห้อยห้างนะเพิ่นบ่เพิ่นว่าทานรอดมันบ่งามพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าผู้เพิ่นบัญญัตินี่ติเนาะผู้เพิ่นขายนะพอพื้นว่าพ่อแม่พี่น้องเลย แต่ว่าแม่ใหญ่จันดาบ้านนาน่ะบ่ได้ขายดอกหายเมียนดังยามนายามฝนพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าคุมื้อนี่ก็ บ่ได้ดังอัน น้ำฝนน้ำเพนดอกแม่พี่น้องเอ้ยดังอยู่เนาะคุมื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าบาดมันบ่มีหั่นแหละก็อดๆจงๆแน่เนาะบัดเพิ่นบ่เฮ็ด เพิ่นบ่เฮ็ดเนาะนี่ได มาบัดนี้ก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องก่อนเนาะคลิปนี้ จบไปก่อนเนาะคลิปหน้าจะมาคบกันใหม่เด้อคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้อง กี่หลายนาทีเติบเลยเนาะ
กล้วยใส่ยังเป็น
คนไผคนไผ
มันลงแม่หน้ามันมันงอกินบ่ได้
สีออกลอกแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ หน้าตาก็ได้เป็นจังได เหมาะกนัวอยู่ นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องเฮาก่อนเนาะ ผู้เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าคือเดิม ฝากพอเป็นกำลังใจในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสบายใจเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตลอดปีเลยตลอดไปเนาะขอให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขคือว่าคือว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องทำการงานในคิดหยังก็ขลงให้ล่วงเนาะ ให้ว่า ไปทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเนาะ กล่าวคำว่าสบายดี